เอาเปล่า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  นี่ไงอุ้ย ยิงเพื่อนยิง โอ้ยผมไม่กล้าเข้าว่ะ อุ้ยอะไร อะไรเล่าอะไรเล่า อะไรเล่าฮะอะไรเล่าฮะ นี่เบียร์ไม่ใช่เหล้าเฮ้ยไม่น่าเล่นนะมุกอย่างทั้งที่ก็เป็นฮีโร่ที่แบบ น่าเล่นอยู่นะ แต่ไม่ค่อยมี skill ดึงมาดึงมา นั่นแหละ นั่นแหละตายไปซะผมว่าผมต้องได้สักตัวหนึ่งตัวใดตัวหนึ่งแน่ ตัวนี้ก็ได้ ตัวนี้ก็ คิดว่าน่าจะได้นะนั่นไง โอ้โหบอกแล้วมันต้องการให้เฮล ไหนอะ นี่ไง เป็นไงเพื่อนเรามาเฮลได้ใจเลยไหมสองทีก็ได้นะ อะไรอะมึงยังจะโดดใส่กูอีกเหรอโอ้มึงนี่โหดมากใจมึงด้านมาก นี่ไง วิ่งผ่าป้อมเลยฮะวิ่งผ่าป้อมเลยฮะ อะไรของมึงอะไรของมึงนี่ไง แม่ฟาดเลยนะแม่ฟาด นี่ไงฟาร์มก่อนครับเรามาฟาร์มก่อนค่อยเอาคน ชึก Legendary เพชรฆาตเหรอ มึงก็เพิ่งตายไปนะเพื่อน โอเค ผมว่าจบเลยแล้วกัน ไม่ต้อง ลงต้องดันอะไรละ ว่ามันน่าจะจบได้ง่ายดูดิ ชุดดูดิโอ้โหครึ่งหลอดนะเมื่อกี้แรงมาก
Familiar, get familiar. So if you don't know by now, then you should probably get familiar.
เอาละครับผมสวัสดีครับตอนนี้คุณกำลังรับชม PlamAangCH Channel นะครับวันนี้นะเราก็มาอยู่ในเกม Marvel Super War อีกเช่นเคยตลอดนี้ผมจะเล่นฮีโร่ที่มีชื่อว่า Beast ซึ่ง Beast เนี่ยเราก็เคยเล่นมาหลายหนหลายทีหลายแห่งหลายครั้งแล้วอ่ะแต่ Beast วันนี้ผมจะมาเล่นเป็น skin อ่า Cre อะไรวะ Create Aven Create Avenger ป่ะ ใช่ไหม ไม่รู้เหมือนกันเอออะไรก็ช่างมันนะเดี๋ยวมันก็น่าจะขึ้นที่หน้าปกนะทุกคนก็น่าจะอ่านอ่านเอาเองได้เออผมก็จำชื่อ ชื่อ skin ไม่ได้ <laughs> ช่างมันครับ อ่ะไอ skin นี้นะครับผมผมอยากจะพูดอะไรอย่างหนึ่งว่ากับ skin นี้นะครับว่า เพื่อเพื่ออะไร <laughs> เพื่ออะไรกับ skin เนี้ยนี่ดูดิ ให้เราเสียตังค์ซื้อเพื่ออะไรเพื่อที่จะให้บีทใส่ชุดแค่นี้เหรอ กูต้องเสียตังค์ซื้อกับ skin แบบนี้ด้วยเหรอ <laughs> ซึ่งอันเดิมเลยครับ skin บีทมันจะใส่แค่กางเกงตัวเดียวครับเออกางเกงตัวเดียวแต่ skin นี้คือ บีทมีกางเกง เอ้ยไม่ใช่บีทมีเสื้อด้วยอ่าไม่โชว์หัวนมแล้วนะ <laughs> กูต้องดีใจไหมเนี่ย อ่าแต่ดีหน่อย skin นี้ ผมไม่ได้ซื้อผมแลกมาแต่ผมก็ยังงงอยู่ว่ากูแลกมาเพื่อ <laughs> กูแลกมาเพื่ออะไรวะคือผมก็ไปเปิดดูว่าเฮ้ยเรามีการ์ดแล้วเราแลกอะไรได้ว่า เออมันก็แลกได้หลายตัวนี่หว่าแต่มันแต่ละตัวผมก็ไม่ค่อยได้เล่นนะแต่บีทเราก็เล่นอยู่นี่หว่าเออแลกมาเลยกันพอแลกมาปุ๊บเอ้ยแล้วกูจะแลกมาทำไมเนี่ย skin แม่งก็ไม่ได้ต่างเหี้ยอะไรกับ กับกับร่างแรกเลย เหมือนกันเลย แล้วมันจะมีประโยชน์อะไรเนี่ย อันนะฮันนะฮันนะ เอาเปล่าเอาเปล่า เอาเปล่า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 
Nature of the beast!
นี่ไง
K O.
อุ้ย ยิงเพื่อนยิง อุ้ยผมไม่กล้าเข้าว่ะ
Have you considered surrender?
ถ้าเข้า นี้เราอาจจะตายได้นะเนี่ย เฮ้ย นี่ไงอื้อหือมึงได้
An enemy hero has been defeated.
เฉยเลย อุ้ยผมจะตายผมจะ ตายอ้าว
Double K O.
อูวิชั่นได้สองตัวว่ะ เอาเรื่องเอาเรื่องเอาเรื่อง
Against a man with blue fur.
ไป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 เอามันอีกเอามันอีก มันหนีไปแล้วฮะไม่เป็นไร เคลียร์คีบช่วยเพื่อนเพื่อนบอกไม่
An ally hero has been defeated.
ต้องก็ได้
An enemy hero has been defeated.
โอ้ย มันโหดจังวะ อือหือ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
They've been more than sure.
เดี๋ยวถ้าเรา ulti cooldown เสร็จนะผมจะวิ่งมันน่าจะกลับไปเพิ่มเลือดแล้วล่ะน่าจะไม่ทันละ เฮ้ยไม่กลับว่ะเอาเรื่องว่ะ เอาเรื่องนี่ว่ะไม่กลับไม่กงไม่กลับเดี๋ยวขมับเข้าให้
An enemy hero has been defeated.
โอ้ย กรูดนี่แม่งโหดจังเลย อุ๊ยอะไร อะไรเล่าอะไรเล่า
Enemy hero has been defeated.
อะไรเล่าฮะอะไรเล่าฮะ นี่เบียร์ไม่ใช่เหล้าเฮ้ยไม่น่าเล่นน้ำมุกอย่างนี้นะบางทีนะ ก็ skin นี้ครับผมทำให้อ่าช่วงหน้าหนาว <laughs> บลีชของเราจะจะไม่หนาวนะฮะ <laughs> นี่แหละประโยชน์ของมัน แต่ว่าบลีชนี่มันไม่มี skin
I'm planning a bit of mischief.
เทพๆเลยใช่ไหม เท่าที่ผมจำได้
An allied hero has been defeated.
มันก็มีแค่ skin นี้แหละ skin เดียวมันไม่มี skin แบบพวกหายากตำนานหรืออะไรพวกนี้เลยเนาะเออว่ะแปลกเหมือนกันเนาะ
An enemy turret has been destroyed.
ทั้งๆที่ก็เป็นฮีโร่ที่แบบ น่าเล่นอยู่นะ
Victory streak.
แต่ไม่ค่อยมี skin ให้เล่นเลยอะ เฮ้ย
But don't let the spectacles deceive. I'm a bit
โอ้
out.
ถอยก่อน ดึงมาดึงมา นั่นแหละ นั่นแหละตายไปซะ ไม่กงไม่กลับเดี๋ยวขมับเข้าให้เฮ้ย
Considered surrender.
เอาเงินก่อน เดี๋ยวออกไปตอนที่ใจถามหา เฮ้ย อุ้ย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 ตาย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  อืม
An enemy hero has been defeated.
เอ้ากดผิดโอ้ไปกดกระโดดซะงั้น มือลั่นครับเมื่อกี้ไม่ใช่ไม่ได้กดผิดไม่ได้กดอะไรเลยมือลั่น
Never.
นี่ไงจะไปไหนเล่า
Amazing.
เอาแม่งคาป้อมเลยดีไหมไม่เอาแล้วอย่างนี้ไม่เอาแล้ว
An ally hero has been defeated.
เฮ้ยเกือบโดนนะเนี่ยเฉียดตูดไปนิดเดียว พอละฟาร์มก่อนครับโอ้ผมเก็บไปห้าแล้วตอนนี้เดือดมากบอกเลยเดือดมาก เลนล่างนี่ จัดให้เดือดเดือดเลย
They've bitten off more
เดือดเป็นน้ำข้าวต้มเลย
chew.
ผมว่าผมต้องได้สักตัวหนึ่งอะตัวใดตัวหนึ่งแน่ ตัวนี้ก็ได้
Incredible!
ตัวนี้ก็ คิดว่าน่าจะได้นะนั่น ไง
Double K O.
โอ้โหบอกแล้วมัน
Legendary!
มันเป็นของเราอะ นี่ครับนี่คือข้อดีของบลีชใส่เสื้อนะครับผมจะทำให้มันวิ่งได้เร็วขึ้นนะเพราะว่ามันไม่หนาว <laughs> อันนี้อย่าเชื่อผมนะผมมั่ว คนดูบอกเชื่อก็เหี้ยแล้ว เลนบนมีการสลับเลนและให้อ่าไอ้นี่มาอยู่ ล่าง
I'm planning a bit of mischief.
I need help.
เฮลเหรอได้ ตอนแรกว่าจะไป เฮลก่อนเฮลเพื่อนก่อน เพื่อนต้องการให้เฮล ไหนอะ นี่ไง เป็นไงเพื่อนเรามาเฮล
Legendary!
ได้ใจเลยไหม เฮลได้ใจเลยไหม
An enemy hero has been defeated.
เฮ้ยป้อมกลางแหกไป สองเลยเหรอ
An enemy turret has been destroyed.
ว่ามันโหดว่ะ
Deceiving.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
I'm a bit.
เฮ้ยเอ้า
Victory streak!
อะไรของเขาวะ คือเหมือนเหมือนจะหิวนะเห็นเพื่อนเราจะตายแล้วแบบ จะใส่อย่างเดียวเลยอะไม่ยอมถอยเลยอะ คือไม่ดูเลือดตัวเองด้วย เพราะตัวเองก็จะตายเหมือนกัน บนหน้าโดนว่ะ บนหน้าโดนหน้าเด้าหน้าเอาสักทีนึง
Have you considered surrendering?
สองทีก็ได้นะ อะไรอะมึงยังจะโดดใส่กูอีกเหรอโอ้มึงนี่โหดมากใจมึงด้านมาก
For a bit of savagery!
นี่ ไง
Double K O.
โอ้โหขนาดตัวเองจะตายแม่งยังโดดใส่เราคือแบบใจ กล้ามากใจกล้าหน้าด้าน
An enemy turret has been destroyed.
Against a man with blue fur.
เอ้ยนะยอมใจยอมใจ โอ้เราฆ่าไปสิบตัวแล้วว่ะเจ็ดนาทีเองนะ เฮ้ยแต่ว่าแกมบิดเราสิบตัวกี่นาทีวะ เราเอา ทำลายสถิติของแกมบิดไหมเนี่ยตอนที่เราเล่นแกมบิดอะจัดอันดับอะ เฮ้ยผมก็จำไม่ได้ว่ากี่นาทีช่างมันแล้วกัน นะอันนั้นไม่ใช่ประเด็น แต่ว่าอันนี้ไม่ได้จัดอันดับนะ เออ วิ่งผ่าป้อมเลยฮะ
An allied hero has been defeated.
วิ่งผ่า ป้อมเลยฮะ อะไรของมึงอะไรของมึงนี่ไง
Legendary! Double K O.
Teamwork, people.
เช็ดเด้สิบสองตัวภายในเจ็ดนาทีกว่าๆ
Rampage! An enemy turret has been destroyed.
เอาเงินก่อน เราต้องเร่งเงินครับเดี๋ยวของเราจะไม่ฟูแต่มันก็ไม่น่าจะต้องฟูแล้วมั้งถ้าได้ดาบราตรีมาผมว่าโอ้โหไอ้พวกนี้คือ สู้ไม่ได้เลยอะ นี่ก็สู้ไม่ได้แล้วนะ
I'm planning a bit of mischief.
ถ้ามีดาบ ราตรีอีกน่าจะน่าจะเฟี้ยวมาก
An enemy hero has been defeated.
อันนี้อะไร แม่ฝาดคืออะไรแม่แม่ฝาด นี่ไงฟาร์มก่อนครับเรามาฟาร์มก่อนค่อยเอาคน ชึก
Don't let the spectacle deceive.
Legendary!
Legendary
Victory streak!
Mistake.
โอ้ผม assist แค่สามตัวเองว่ะ แต่ไม่เป็นไรถ้าผมไม่ตายผมก็น่าจะได้ เอ็ม วี พี โอเคได้ละ เอาแม่งเลยไหม เพชรจะฆาตเหรอ มึงก็เพิ่งตายไปนะเพื่อน โอเค
Legendary!
Have you considered surrender?
ผมว่าจบเลยแล้วกัน ไม่ต้อง ลงต้องดันอะไรละ ว่ามันน่าจะจบได้ง่ายดูดิ ชุดดูดิโอ้โหครึ่งหลอดนะเมื่อกี้ แรงมาก แรงมากอยากจะบอก
Never bet against a man with blue fur.
บอกใคร ไม่รู้
An enemy turret has been destroyed.
ผมต้องหาจังหวะเข้าดีๆแล้วครับ ขอฟาร์มก่อนแล้วกันอีกนิดนึงเดี๋ยวไปเพื่อนมา จังหวะนี้แหละดีที่สุดแล้วคือจังหวะนี้แหละ
Shut down. Nice assist.
นี่คือจังหวะที่ โอ้โหเว้ยโอ้โหเว้ย
Nice assist.
More.
Legendary!
โอ้โหดูครับฟาดทีขี้ สะดุ้ง
Double K O. Legendary! Amazing!
เฮ้ยสัตว์ตายจนได้นะกู
Has been destroyed.
เออตายไปแล้วหนึ่งตัวฮะ
Victory streak. An enemy hero has been defeated.
โหยน่าหิวเลยหิวเกินเหตุเป็นเกะ
An enemy turret has been destroyed.
อ่าศัตรูยอมแพ้ ความหิวเป็นเหตุสังเกตได้ตายเลย
Shut down. Ace.
อ่ะ ถึงกับต้องยอมฮะเก้านาทีจบแบบยอมแพ้เลย โหดุมาก
Oh, I didn't see you there.
โหดูฉายาแต่ฉายาเราไม่เยอะเท่าที่จะควรนะเนาะ โอ้โห กดไลค์ให้เพื่อนครับ damage เราโอ้ผมนึกว่าจะเยอะที่สุดแล้วแต่ว่าไอ้นี่เยอะสุดนะเพราะว่าเขาเป็น carry อะยังไง damage เขาก็เยอะสุดแล้ว โอ้ของอีกตั้งสองชิ้นเนี่ย เงิน แปดพัน ฮะโอเคสำหรับบีท skin นี้ก็มันใส่เสื้อแล้วมันจะโหดขึ้นนะเพราะว่ามัน ไม่อายหัวนมนะมันก็จะไม่เขินในในตอนที่ไปต่อสู้กับศัตรูนะครับโอเคไปแล้วครับผมบ๊ายบาย